เพื่อนจ๋าตะวันกำลังขึ้นค่ะสวยๆค่ะมีหมอกด้วยวันนี้ เพื่อน ข้าวก็สวย ดูค่ะมีหมอกด้วยนะคะทุกคน สวยงามจ้า ตะวันกำลังจะขึ้น เพื่อนจ๋าตะวันกำลังขึ้นค่ะสวยๆค่ะมีหมอกด้วยวันนี้ ท้องฟ้าสวยค่ะ เพื่อนจ๋าตะวันกำลังขึ้นค่ะสวยๆค่ะมีหมอกด้วยวันนี้ บรรยากาศดีๆค่ะแต่เช้าๆ ฝนตกนะคะเมื่อคืนนี้ฝนตกจ้าดูปลาข้าวค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆบรรยากาศสวยๆงามๆ เพื่อน ข้าวก็สวย ดูค่ะ ท้องฟ้าสวยค่ะ ดูมุมนี้นะคะเพื่อน ดูข้าวค่ะข้าวอย่างสวยเลยค่ะเพื่อนๆจ้า ข้าวอยู่หลังบ้านข้าวค่ะเพื่อนๆ นั่นนะคะงามงามอัปเดตให้ดูนะคะเพื่อนๆ สวยมากมากค่ะข้าว ถ่ายคือรอบๆ บรรยากาศดีๆค่ะแต่เช้าๆ ฝนตกนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกจ้าดูปะ เพื่อนจ้าตะวันกำลังขึ้นค่ะสวยๆค่ะมีหมอกด้วยวันนี้ ดูข้าวค่ะข้าวอย่างสวยเลยค่ะเพื่อนๆจ้า ข้าวอยู่หลังบ้าน ถ่ายคือรอบๆ ดูข้าวค่ะข้าวอย่างสวยเลยค่ะเพื่อนๆจ้า ข้าวอยู่หลังบ้าน เพื่อนจ้าตะวันกำลังขึ้นค่ะสวยๆค่ะมีหมอกด้วยวันนี้ โอ้หนุน เห็นนะคะทุกคนมีน้ำหมอกด้วยตรงต้นข้าว เจ้า นะคะงามงามอัปเดตให้ดูนะคะเพื่อนๆ สวยมากมากค่ะข้าว ถ่ายคือรอบๆ โอ้หนุน มีหมอกด้วยนะคะทุกคน สวยงามจ้า ดูมุมนี้นะคะเพื่อน ท้องฟ้าสวยค่ะ ท้องฟ้าสวยค่ะ เพื่อน ข้าวก็สวย ดูข้าว ดูข้าวค่ะ ข้าวอย่างสวยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ข้าวอยู่หลังบ้าน ตะวันกำลังจะขึ้น ท้องฟ้าสวยค่ะ ถ่ายคือรอบๆ ท้องฟ้าสวยค่ะ ดูมุมนี้นะคะเพื่อน ดูข้าวค่ะ ข้าวอย่างสวยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ข้าวอยู่หลังบ้าน นู่น เพื่อนๆ บรรยากาศสวยๆ งามๆ โอ้ นู่น เพื่อนๆ บรรยากาศสวยๆ งามๆ เพื่อนๆ บรรยากาศสวยๆ งามๆ เพื่อนๆ บรรยากาศสวยๆ งามๆ ตะวันกำลังจะขึ้น ท้องฟ้าสวยค่ะ เสียงธรรมชาติค่ะเพื่อนๆจ้า เสียงนกร้อง ตะวันกำลังจะขึ้น อ๋อ หมด โอเคนะคะทุกคน มีน้ำหมอกด้วยตรงต้นข้าว โอเคจ้า บรรยากาศดีๆค่ะ แต่เช้าๆ ฝนตกนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกจ้า ดูกันนะคะ งามงาม อัปเดตให้ดูนะคะเพื่อนๆ สวยมากมากค่ะข้าว